สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ได้นำสูตร หน่วยล่าง ชนสองสูตรนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ ให้ท่านผู้ชมนั้น ได้นำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ อ้าวเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ทั้งสองสูตรนั้น คำนวณยังไงนะครับ วิธีคำนวณนะครับ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักแสนสามครั้งนะครับ บวกหลักพันสองครั้ง บวกหลักหน่วยหนึ่งครั้ง บวก หลักสิบล่าง สามครั้ง บวกสี่คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้เอาผลลัพธ์มา บวกสี่นะครับ บวกสี่ ต่อมาสูตรที่สองนะครับ ใช้หลักพันสองครั้งนะครับบวกหลักสิบสองครั้ง บวกหลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับแล้วลบหนึ่งคงที่นะครับลบนะครับไม่ใช่บวก ลบหนึ่งคงที่ แล้ว ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ให้เอาผลลัพธ์มา บวกสามแล้วก็บวกสองนะครับ บวกสามแล้วก็บวกสอง บวกสามแล้วก็บวกสองนะครับ ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ อ่ะมาบวกกันเลยคำนวณกันเลยนะครับหก สามครั้งก็คือสิบแปดก็ได้แปด เก้า สองครั้งก็สิบแปดก็ได้แปด สาม หนึ่งครั้งก็ได้สาม หก สามสิบแปดก็ได้แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ก็เป็นสามสิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ก็ได้ห้านะครับ ต่อมาสูตรที่สอง เก้า สองครั้งก็สิบแปดก็ได้แปด สี่ สองครั้ง สี่ สองเป็นแปดก็ได้แปด สาม หนึ่งครั้งก็ได้สาม แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าลบหนึ่งนะครับ ก็เหลือสิบแปดผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปด แปด บวกสามได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองก็ได้สามนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ ก็ชนกันที่เลขหนึ่งนะครับตัวเดียวนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือ สอง หนึ่งนะครับ สอง หนึ่ง หลักหน่วย ก็คือ หนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใส่ยอยักษ์นะครับแต่ว่าก็อ่านไว้เลยนะครับอ่านว่าหน่วยล่างนะครับชนสองสูตรนะครับ แต่เขียนตัวหนังสือตกไป อ่ะมาดู งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่ง ศูนย์ สามครั้งก็ได้ศูนย์ เจ็ด สองครั้งก็ได้สี่ สาม หนึ่งครั้งก็ได้สาม สอง สามครั้งก็ได้หกนะครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่ก็เป็นสิบเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้เจ็ดบวกสี่ก็ได้หนึ่งนะครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับเจ็ด สองครั้งก็ได้สี่ หก สองครั้งก็ได้สอง สาม หนึ่งครั้งก็ได้สาม สี่บวกสองก็เป็นหก หกบวกสามก็เป็นเก้า เก้าลบหนึ่งก็ได้แปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปด แปดบวกสามก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองก็ได้สามนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ ต่อมา สองตัวล่างที่ออกก็คือห้า หนึ่งนะครับหลักหน่วยก็คือหนึ่ง ครับ ต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่ง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็ได้หนึ่ง ศูนย์ สองก็ได้ศูนย์ เก้า หนึ่งก็ได้เก้า ห้า สาม สิบห้าก็ได้ห้า หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่ก็เป็น สิบเก้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า เก้าบวกสี่ก็ได้สามนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง ศูนย์ สองครั้งก็ได้ศูนย์ ศูนย์ สองครั้งก็ได้ศูนย์ เก้า หนึ่งครั้งก็ได้เก้า เก้าลบหนึ่งก็ได้แปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปด แปดบวกสามได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองก็ได้สามนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขสามตัวเดียวนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสอง สามนะครับ หลักหน่วยก็คือสามนะครับ งวดต่อมานะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ก็ได้สี่ เจ็ด สอง สิบสี่ก็ได้สี่ เก้า หนึ่งก็ได้เก้า สอง สามเป็นหกก็ได้หก สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็ได้หนึ่งนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง เจ็ด สอง สิบสี่ก็ได้สี่ เจ็ด สอง สิบสี่ก็ได้สี่ เก้า หนึ่งก็ได้เก้านะครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ด ลบหนึ่งก็ได้สิบหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก หก บวกสามก็ได้เก้า เก้าบวกสองก็ได้หนึ่งนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือห้า หนึ่งนะครับ หลักหน่วยก็คือหนึ่ง งวดต่อมานะครับ ห้า สาม สิบห้าก็ได้ห้า แปด สอง สิบหกก็ได้หก ศูนย์ หนึ่งก็ได้ศูนย์ ห้า สาม สิบห้าก็ได้ห้านะครับ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่ก็เป็นยี่สิบ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่นะครับ ต่อมาสูตรที่สอง แปด สองครั้งก็ได้หก ศูนย์ สองครั้งก็ได้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งครั้งก็ได้ศูนย์ หก ลบหนึ่งก็ได้ห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสองก็ได้ศูนย์นะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์หลักหน่วยก็คือศูนย์ งวดต่อมานะครับแปด สาม ยี่สิบสี่ก็ได้สี่ เจ็ด สอง สิบสี่ก็ได้สี่ เจ็ด หนึ่งได้เจ็ด ห้า สาม สิบห้าก็ได้ห้า สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ก็เป็นยี่สิบสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่ สี่บวกสี่ก็ได้แปดนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง เจ็ด สอง สิบสี่ก็ได้สี่ เจ็ด สอง สิบสี่ก็ได้สี่ เจ็ด หนึ่งครั้งก็ได้เจ็ด สี่บวกสี่ก็เป็นแปด แปดบวกเจ็ดก็เป็นสิบห้า สิบห้าลบหนึ่ง ก็ได้สิบสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสองก็ได้เก้านะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขสี่ตัวเดียวนะครับ ต่อมา สองตัวล่างที่ออกก็คือห้า สี่นะครับหลักหน่วยก็คือสี่ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่สิบหก เดือนมีนาคมนะครับสองห้าหกแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ก็ได้สี่นะครับ สอง แปด สอง สิบหกก็ได้หก สี่ หนึ่งเป็นสี่ก็ได้สี่ ห้า สาม สิบห้าก็ได้ห้านะครับ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่เป็น ยี่สิบสามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สาม สามบวกสี่ก็ได้เจ็ดนะครับต่อมาสูตรที่สอง แปด สอง สิบหกก็ได้หก เก้า สอง สิบแปดก็ได้แปด สี่ หนึ่งครั้งก็ได้สี่ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด สิบแปดลบหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด เจ็ดบวกสามก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สองนะครับ ทั้งสองสูตร เห็นหรือยังครับตัวชน ชนกันที่เลขเจ็ดนะครับตัวเดียวนะครับชนที่เลขเจ็ด เห็นแล้วท่านผู้ชมชอบหรือไม่นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็ตกลงแล้วนะครับหน่วยล่าง สองสูตรชนตัวเดียว ก็คือเจ็ดนะครับ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ